ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เริ่มทำสามจอนะครับ monitor สามจอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมสั่งของไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ของได้มาครบหมดแล้วนะฮะ ก็ใช้เวลารอของอยู่ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ ของชิ้นสุดท้ายที่มานะครับก็คือ ขาตั้ง stand สามจอ เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ สั่งมาจากร้าน จี จี เค นะ ซึ่งแพ็กเกจที่ได้มาเนี่ยมันจะห่อด้วย bubble มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กล่องยาวๆมาแบบนี้นะ ซึ่งตัวแพ็กเกจเนี่ยก็พูดง่ายๆจะดูเหมือนมาจากประเทศจีนนะนี่ มี make in make in China ด้วยนะ เหมือนเขาสั่งมาจากประเทศจีนเลยเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัว ตัว L shape ที่ว่าเอาไว้ยึดกับอลูมิเนียมโปรไฟล์นะ นี่ก็เป็นตัวยึด ตัวยึดจอนะ มี สาม ชิ้น แล้วก็ตัวปรับองศาของแขนทั้งสองข้างนะครับ พร้อมกับพวกน็อตต่างๆ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ อ่า มีอะไรอีกครับ นอกจาก stand แล้วเดี๋ยวผมพาผมพาไปดูนะครับ อ่ามาดูสิ่งของชิ้นอื่นกันนะครับ ที่เราจะต้องใช้ประกอบ สาม จอ ตัวนี้เป็น bezel นะครับ ตัวต่อจอ ต่อจอเป็นอะคริลิกนะ bezel bezel อ่าขา stand ทีวีไปแล้ว ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับจอนะครับ ที่เอาไว้ยึดหลังจอ อ่าซึ่งจริงๆตัวชุด stand ทีวีมันก็มีมาให้นะ แต่ว่าเนี่ยคือตัวนี้ตัวนี้ แต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้ของ Tag Razer นะครับ ซึ่งมันจะปรับได้ละเอียดกว่า จะมีอยู่ สาม กล่องนะ หนึ่ง สอง สาม สาม จอ ส่วนชุดนี้จะเป็น stand จอที่ สี่ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จอของผมอยู่ในบ้านนะ ไม่ได้เอาออกมาด้วย ส่วน สอง กล่องนี้คือ จัดมาเพื่อให้มันเต็มเฉยๆเพราะผมยังไม่มีนะ เป็น shifter อ่า sequential นะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์ของ Simagic ของ พี พันนะ อ่า โอเค ทุกอย่างพร้อม เดี๋ยววันนี้ว่าจะประกอบดูซะหน่อย แต่ก่อนจะประกอบเดี๋ยวผมพาไปดูชุดซิมชุดเก่าผมนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะแบบไหนนะ ไป อันนี้ชุดซิมที่ใช้อยู่นะครับ ก็ ใช้จอเดียว ที่เป็น สี่สิบสอง นิ้วนะ แล้วก็จะนั่งอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ จอเดียวเลยนี่ นี่คือมุมที่ผมเล่นอยู่นะ มุมแคบๆนี่แหละครับ อ่ะ พี ซี ก็จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ทีวีก็จะตั้งอยู่บน โต๊ะไม้โฟเมก้านี่นะ ส่วนจอที่เอาไว้ monitor ก็ใช้ขาจับจอเอานะครับ แล้วก็ดึงมา ดึงมาก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือมุมที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนะ เดี๋ยวบริเวณนี้นะครับ พื้นที่ที่ผมมีอยู่เนี่ย จากมุมซ้ายไปมุมขวาเนี่ยประมาณเมตรแปด แล้วก็จากด้านนี้ไปถึงด้านนี้ก็ประมาณสองเมตร ผมจะทำให้มันเต็มพื้นที่พอดีเลย อ่ะ ส่วนชุด พี พัน แป้นเท้าก็ยังเป็น ทรง เอ็ม วัน อยู่ เดี๋ยวผมจะต้องรื้อออกมาประกอบที อันนี้เบรกมือที่มีอยู่ก็เป็นของ ถูกๆของจีนนะ ส่วนเกียร์เป็นของ จี จี เค นะนี่ อ่า แล้วก็มีชุด ตัดสวิตช์ของ ตัวเบส อันนี้สมนาคุณมาจากคุณอูนะฮะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำเหมือนกัน สมนาคุณมาจากคุณอูนะครับ อ่า แล้วก็จะมี ที่วางคีย์บอร์ด พร้อมกับ ตัว โต๊ะวางเมาส์ผมเลื่อนได้นะ อันนี้ ชั่วคราวชั่วคราว ข้างหลังก็จะลกๆๆอย่างนี้นิดนึง สาย ยู เอส บี นี่เสียบเต็มทุกอันนะครับ ไม่พอด้วยต้องซื้อฮับมาต่อ โอเค เดี๋ยวเราไปดู จอ Samsung จี ห้า จอโค้ง อันนี้ หนึ่งพัน อาร์ นะ สเปค หนึ่งพัน อาร์ อ่า สามจออยู่ตรงนี้ครับ อืม อ่า นี่ของเล่นลูกน้อง ของเล่นลูกน้อง ลูกน้อง ลูกน้องลูกสองคน ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ โอ้โห นี่จะห้าโมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ อ่ะตอนนี้ผมได้ stand สามจอเรียบร้อยแล้ว ก็เซตระดับอะไรโอน่าจะโอเคแล้วประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เอาจอมาใส่แล้วนะครับ เอาจอมาใส่แล้วได้หนึ่งจอสองจอแล้ว ปัญหาเกิดนิดหน่อย ไอ้แผ่นเนี้ยฮะ ซึ่งสองรูบนเนี้ย มันไม่มีนะ ผมต้องไปเจาะเพิ่มมาแล้วก็ โชคดีที่ สองรูล่างมันเป็นรูสล็อตก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นรูนี้ กับรูนี้หรือไม่รูนี้กับรูนี้ก็ได้คราวนี้พอเราขยับขึ้นมาเนี่ย ไอ้ขอบเนี่ยมันมานั่งบนนี้ไง แล้วเวลาเราขันแน่นมันจะไปบีบไปเนี่ย ให้มันแตก ซึ่งมันจะ ไม่ได้ระนาบกับไอ้ตัวด้านหลังก็เลยต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ คอนเซปต์มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ โอ้โหเล่นเอาซะเมื่อยเลยเดี๋ยว เหลืออีกหนึ่งจอ ยกกล่องนี้ออกแล้วเปิดกล่องใหม่ อันนี้ขันเรียบร้อย โอเคเอากล่องนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอากล่องล่าง ต้องให้น้องในโรงงานมาช่วยนะครับไม่ไหวครับคนเดียวปวดหลังครับ อ่ะ เดี๋ยวขอโซโล่ต่อก่อน ก่อนที่จะห้าโมงนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามจอของผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยครับว่า หลังจากประกอบไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ฟีลลิ่งเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไปไปดูกันเลยครับ แทนแทนแทน เรียบร้อยแล้วครับสามจอ monitor ของผม สามสิบสองนิ้วสามจอ จอโค้งนะครับ ให้ดู รวมๆก่อนครับ อ่ะหลังจากที่ผมประกอบมาแล้วสองวันนะก็เดี๋ยวบอกสเปคจอผมก่อนแล้วกันเนาะ จอเป็น Samsung นะครับ Samsung Odyssey จี ห้า ขนาดสามสิบสองนิ้วเป็นจอโค้งนะครับ หนึ่งพัน อาร์ สามจอ ก็ที่เติมรอบนี้ก็จะมีสามจอนี้ แล้วก็มี stand stand สามจอ อ่าพร้อมแขนซ้ายแขนขวานะครับแล้วก็ ขาจับจอ ตัวที่สี่ นะฮะ ก็ อะไรอีกอ๋อนี่นี่นี่ตัว ต่อจอครับ bezel เนี่ยครับ สองอันนะเขาขายเป็นคู่นะครับ แล้วก็มีคลัส เพิ่มมาหนึ่งอันนะครับงอกมา แล้วก็ยังมี อ่า เบรกมือที่ยังไม่ได้ติดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อย นะฮะพร้อมกับพรมหนึ่งผืนที่เราจัดมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้นะครับที่ผมประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะใช้ ตัวยึดของ Track Laser นะครับ ตัวปรับจอของ Track Laser ซึ่ง หนึ่งชุดเนี่ยเราจะได้อยู่ สามชิ้น หนึ่ง สอง สาม เนาะ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกคุณสมบัติมันก่อน มันปรับได้ทั้งหมด หก ทิศทางนะ เท่าที่ผมดูนะ ก็มีปรับเลื่อนซ้ายขวา อ่าซ้ายขวาแล้วนะสองแล้ว แล้วก็ปรับ อ่าตัวเอียง เอียงซ้ายเอียงขวา สี่แล้ว แล้วก็ปรับตัว ดันหน้า ดันหลัง อีกสองเป็นหกครับ หกทิศทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกทิศทาง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวยึดล็อกปกตินะครับ เดี๋ยวผมลดเสียงเกมลงอ่ะ อ่ะ เอ่อ ไปยังไงต่อดีครับ ก็ตัว stand สามจอเนี่ยผมซื้อมาจาก จี จี เค นะ ซึ่งเขาน่าจะนำเข้ามาจากเมืองจีนน่ะ ก็ งานก็อาจเนี่ยเท่าที่เห็นดูครับเขาตัดแล้วมันยังมีเศษอลูมิเนียมติดอยู่เลยนะ ไม่ค่อยจะ อันนี้เท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคแหละ ราคามันถูกอยู่ราคาหมื่นเดียวเองเนาะ แล้วก็ไม่มีตัวฝาปิดมาให้ด้วยนะ ผมจะต้อง อาจจะต้องใช้สกอตเทปพันไปแล้วแหละ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ เดินเข้าเดินออกตรงนี้ค่อนข้างบ่อย อาจจะเฉี่ยวชนได้นะครับ ส่วนตัวเคส พี ซี ผมก็ยังวางอยู่ด้านข้างนะ ตอนแรกว่าจะต่อด้านหลังนี่แหละ รู้สึกว่ามันติดผนังเกินไป ต่อด้านล่าง เอ้ย วางด้านข้างนะครับ แต่ว่าติดติดล้อนะ เข็นไปไหนมาไหนได้ แล้วก็พยายามเก็บสาย ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วครับนี่ พยายามรัดให้มันอยู่ใน ส่วนเดียวกันมากที่สุด ไม่อยากจะให้มันไปเกะกะเนาะ ส่วนตัวปลั๊กไฟเนี่ยครับ ฝั่งนี้ห้าอันเลยครับ เต็มเต็มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิหกอันเลยอ่ะ มี มีลำโพง พี ซี สองแล้วนะ แล้วก็จออีกสองเป็นสี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ตัว อ่า พาเดล แป้นเท้านี้มีปลั๊กเสียบด้วยนะ นะฮะ มีห้าอันแล้วนะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ เข้าไปไม่ได้ซะด้วย ฝั่งนี้ผมมีอีก สามปลั๊กนะ มีตัวเบสแล้วก็ จอ จอสี่กับจอฝั่งซ้ายนะครับ ก็ครบพอดี ทั้งหมดใช้ปลั๊กแปดตัว ส่วนอันสุดท้ายนั้นเป็น อ่า Wi-Fi ผมกล่องเราเตอร์ ยังไม่รวม อ่า PlayStation นะ ถ้า พี เอส ห้า ผมเล่นผมจะเสียบตรงนี้พอดี ทั้งหมดผมใช้ สิบ รูพอดีเลยปลั๊กเนี่ย สิบ รูพอดี ส่วนในตัวแท่นวาง อ่าเมาส์เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำให้มันเป็นกิจจลักษณะแล้ว ตอนนี้ผมเอาอะไรมาลองก่อน แล้วก็เข็นเข้าเข็นออกได้นะ มันมีล้ออยู่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกล้อง เว็บแคมเอาไว้ดูมุมด้านหลังนะ ส่วนด้านหน้ายังไม่ได้ต่อนะครับ ก็สเปค คร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ อ่าฮะ แล้วก็ จะวัดให้ดูเลยว่าพื้นที่ที่ผมใช้ไปเนี่ย อ่า ด้านกว้างครับ ด้านกว้างจากเนี้ยถึงเนี้ยใช้ประมาณ พันหกพันเจ็ด อ่า พันหกพันเจ็ด เฉพาะจอเนี่ยก็อยู่ราวๆ ผมตั้งกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่า ดูกันเลยครับ พันสามเป๊ะนะ อ่า พันสามเป๊ะ แล้วก็ บวกไอ้ตัวนี้เข้าไปอีกเนี่ย ยื่นออกมาอีกประมาณสักสิบห้าเซน สิบห้าเซนบวกสิบห้าเซน เป็นสามสิบเซน สามสิบเซนบวกกับอีก อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ เป็น หนึ่งพันหกร้อย สเปคก็คือจากขอบอลูมิเนียมโปรไฟล์จอซ้ายจนถึงจอขวาเนี่ย ใช้พื้นที่ พันหกร้อย ส่วนความลึกก็ ขึ้นอยู่กับ cockpit ที่เรามีอยู่ ตอนนี้ผม ใช้ยาวเท่าไหร่ ผมใช้ยาว พันสามร้อย นะ ยาว พันสามร้อย แล้วก็ ประมาณขอบเบาะ ก็ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย ตีเป็นเลขกลมๆเลยแล้วกัน เผื่อๆเลย ข้างละ สิบ เซน พื้นที่ก็ที่ใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน แล้วก็ด้านลึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีพอดีเลยนะ ส่วนความสูงของจอ ที่ผมใช้อยู่ ผมวัดจากพื้นแล้วกันนะ จนถึงขอบจอล่างเนี่ย วัดจากพื้นถึงขอบจอล่างนะ อยู่ประมาณสัก อ่า เจ็ดสิบหก เซน ประมาณ เจ็ดสิบหก เซน วัดจากพื้นถึงขอบจอล่าง ถามว่าตัวเลขนี้มาจากไหน ผมจะ ใช้วิธีการ เซตจากสายตาผมแล้ว คือ เดี๋ยวเอามุมนั่งนี้แล้วกันนะอ่ะ ตอนนี้เป็นมุมที่ผมนั่งปกติเนี่ย ผมจะไม่มี ตัวแพลตฟอร์มยื่นขึ้นมา เพื่อที่จะพักเท้านะไม่มีนะ ผมจะวางกับพื้นเลย เพราะฉะนั้น cockpit ผมค่อนข้างเตี้ย อ่า พอมันเตี้ยแล้วยังไง ผมพยายามโหลด cockpit ให้มัน เท่าที่ผมจะโอเคได้ ก็คือเตี้ยเข้าไว้นี่ ผมจะพักเท้าอยู่ที่ ที่พื้นได้เลย จะไม่มีอะไรมาพักตรงนี้ ซึ่งบาง cockpit เนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์ม ต่อยื่นออกมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้เราพักเท้าใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ผมเตี้ยอยู่แล้ว ผมก็เลยพักที่พื้นได้ คราวนี้ผมก็เลยเอาตำแหน่งที่ผมนั่งอ่ะพอดี เป็นหลักก่อน จอผมจะใช้วิธีสายตามองตรงแล้วให้อยู่ตรงกลางจอมากที่สุด สายตาเรามองตรงและให้อยู่ตำแหน่งกลางจอ เพื่อนๆนึกออกไหมก็คือถ้าผมมองไปเนี่ยสายตาของผมจะต้องอยู่กลางจอผมเหลือขึ้นไปปุ๊บนิดเดียว กดสายตาเรามาก็นิดเดียว อ่าผมก็เลยใช้วิธี วัดจากพื้นขึ้นมาที่ตำแหน่งสายตาผมเนี่ย ผมวัดจากพื้นเอาตลับเมตรวัดจากพื้นแล้ว เอาตลับเมตรมาจี้อยู่ประมาณเนี้ย ว่าสายตาผมประมาณเท่าไหร่ แล้วผมก็เอาระดับเนี้ยไปเป็นกลางจอ นึกออกไหม อ่า แล้วขา stand ของผมอะ ผมมาทำแยกออกจากตัว cockpit นะแต่ผมพยายามเอาแนบชิดตัว cockpit ให้มากที่สุด หรือติดเลยเนี่ยแหละเพื่อที่จะยึด แล้วตัวขา stand ก็ตั้งกับพื้นนะไม่ได้มายึดกับ ตัว cockpit นะครับ เนี่ยผมจะมีขา stand สองตัว ใช้วิธีการแนบกับ cockpit ไปเลย นะฮะ ส่วนระยะ ระยะ การตั้งจอห่างจากสายตาเราเนี่ย คือผมว่าเป็นคนสายตายาวผมพยายามจะเอาใกล้ ใกล้กว่านี้แหละ แต่คราวนี้พอใกล้กันนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะมองแล้วเบลอเพราะฉะนั้น อยู่ที่เพื่อนๆเลยครับว่าจะตั้งที่เท่าไหร่ตอนนี้ของผมอะ อยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวตลับเมตรไปไหนแล้ว คู่นะ เซตให้ดูไปเลยครับ สักครู่สักครู่ อุ้ย จากขอบจอจนถึงตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่ประมาณแปดสิบห้าเซน แปดสิบห้าเซนเพราะนั้นสายตาผมกับขอบจอเนี่ยไม่น่าจะเกินเก้าสิบเซน ไม่น่าเกินเก้าสิบเซนนะครับส่วนตัว bezel ที่ผมติดอยู่เนี่ยเพื่อนๆลองดูว่ามันเนียนไม่เนียน จริงๆมันขึ้นอยู่กับมุมมองเราด้วยนะ ว่าถ้าเรามองเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่เนียนแหละมันจะเห็นขอบ เนี่ยถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยมันจะเห็นขอบเห็นนะ เพราะนั้นเราจะต้องทำองศาให้กับสายตาเราพอดีเพื่อให้มันรับสายตาเรา เราจะได้มองเข้าไปแล้วเออมันจะได้ไม่ ไม่เป็นช่องสีดำมากเกินไปจะให้ได้มันเนียนมากที่สุด เนี่ยแหละครับอันนี้คือมุมมองนะ มุมมองที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆลองดูนะ ตอนนี้เนี่ยผมยังมีปัญหาเรื่องไอ้ตัว shifter ตัวนี้ยังไม่รู้จะติดตรงไหนเนี่ยถ้าติดตรงนี้เนี่ยโอ้โหติดจอแน่ๆเลยเนี่ย เนี่ย ผมกำลังดูอยู่ว่าผมจะติดยังไงดี หรือจะเอาเบรกมือออกเบรกมือนี่ก็ยังใช้ยากอยู่นะ คือถ้าผมออฟเซ็ตออกมาหน่อยนึงเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ถ้าผมเอาเข้ามาข้างใน ถามว่าได้ไหมก็อาจจะได้นะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนหรือไม่อาจจะต้องขยับ เกียร์เนี่ยไปอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ ไอตัว shifter sequential มาอีกครึ่งหนึ่งซึ่งจะต้องแบ่งกันกับ ตัวเนี้ย วางบนอลูมิเนียมโปรไฟล์ตรงนี้จะต้องแบ่งครึ่งกัน เดี๋ยวอาจจะต้องทำเพจยึดออกมาอีกครึ่งหนึ่งเพื่อไม่ให้มันมาติดขาผมผมอาจจะเอาไว้ตรงนี้แหละดูแล้ว ไม่รู้มันสูงขนาดไหนเนี่ยเวลาเข้าเกียร์จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเอาไว้ตรงนี้ก็ไม่ติดอะไรนะ ติดปะวะเดี๋ยวต้องลองดูก่อน เพราะเวลาเราเล่นเนี่ยเราอาจจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วแขนเราจะติดไหมเนี่ยแขนตรงเนี้ยมันจะไปติด ด้ามเกียร์หรือเปล่า อ๋อ แล้วก็ อยากจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง ผมอะหลังจากต่อเสร็จแล้วเปิดพวงอะไรเรียบร้อยพวงมันดัน หมุนฟรีแบบหมุนได้รอบเลยไม่มี force feedback อะไรเลยครับ ผมหาสาเหตุตั้งนานนะเข้าถาม เอ ไอ ถามนั่นถามนี่สุดท้าย นี่ ไอ้ปุ่มตัดสวิตช์ตัวนี้ ดันกดคาไว้ แล้วมันก็เลยตัดระบบ force feedback อะไรออกหมดเลย โอ้โห โอ้มันก็ปลอดภัยเกินผมก็เลยแม่จุดใต้ต่ำต่อนึกว่าต่อผิดต่อถูกเบสช็อตอะไรไปแล้วเนี่ย ส่วนจอที่สี่ผมแหงนหน้าขึ้นไปนิดนึงครับเห็นไหมครับ ถามว่านิดไหมก็ไม่นิดเหมือนกันนะประมาณสักสามสิบองศาได้สามสิบถึงสี่สิบห้าองศา ไม่ไม่เกินสี่สิบห้าองศาเอาไว้อ่านคอมเมนต์เอาไว้ ตอบแชทอะไรอย่างเงี้ย ก็มุมมองประมาณนี้ครับ นะฮะเดี๋ยวส่วนเรื่อง องศา ตั้งจออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้ขอดูก่อนว่ามันโอเคไหม อันนี้เราใช้มุมมองที่ไม่เห็นพวงมาลัยนะซึ่งปกติเราก็จะ ขับแบบเห็นพวงมาลัยนะ ถามว่าถ้าเราใช้มุมมองนั้นเนี่ยได้ไหมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดู ผมเปิด replay run ไว้อยู่นะ นี่คือมุมมองเห็นพวงมาลัยจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย จะกว้างขึ้นไปอีกนิดนึง เป็นมุมมองที่ผมเล่นปกติเนี่ย จะกว้างขึ้นไปอีกนิดนึง จะ ลองให้มันออกมาสักหน่อย ไหนว่ามุมมองพวงมาลัย อันนี้แม่มุมมองพวงมาลัยเออเนี่ยเนี่ยมุมมองพวงมาลัยครับ แต่ว่าผมปรับองศาขึ้นไปแล้วดิ มันเลยเห็นไม่เต็ม ไม่เต็มพวงอ่ะ เพราะนั้นผมมาใช้มุมมองที่เห็น ตัว คอนโซลด้านหน้าแทนแล้วซึ่งจะไม่เห็นมุมไม่ไม่เห็นพวงมาลัยแล้ว อ่า อ่ะเดี๋ยวออกมานิดนึง ก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยครับ ถามว่าโอเคไหมเหรอ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังตอบไม่ได้นะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเล่นแล้วเนี่ยยังไม่ชินครับ เวลาไม่ได้ดีกว่า ตอนที่ผมเล่นจอเดียวนะ มันเล่นยากเนาะ เหมือนมันเปลี่ยนมุมมองไปอะต้องกะจังหวะใหม่อะไรใหม่ แล้วจอ สองเค ผมก็ยังปรับตัว ไม่ได้เท่าไหร่ ต้องมอง นานๆถึงจะชินกับมัน อ่า แต่มันก็ยังดีกว่า อ่า จอ Full เอช ดี นะ ผมสายตาสั้น อ่า frame rate ก็วิ่งอยู่ประมาณร้อยกว่าเองครับ ก็ปรับสุดทุกอย่าง แต่ว่าปรับแค่ สองเค ปรับสุดแค่ สองเค ไม่ได้ปรับถึง สี่เค นะครับ อืม อ่ะ มาดูด้านหลังหน่อยครับ ว่าเป็นยังไง ดูอีกที่ ผมเซตจออยู่ประมาณครึ่งวันกว่าจะได้ครับ ซึ่ง แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะเซตจอเนี่ย พยายามเน้นจอกลางก่อน เน้นจอกลางให้ได้ระดับก่อน แล้วหลังจากนั้นไอ้จอซ้ายกับขวาเนี่ย ซึ่งธรรมชาติของมันเนี่ย ไอ้แขนขวาแขนซ้ายมันจะตก ตกแน่นอน อาจจะตกเยอะตกน้อยมันตกแน่นอน อ่า แต่โชคดีที่ไอ้ตัวนี้มันยังพอปรับได้อยู่ อ่า คือถ้าจอกลางเราได้ระดับแล้วเนี่ย ซ้ายขวามันจะยิ่งง่ายขึ้น ผมอ่ะ ติดตอนแรกอ่ะไม่ได้ดูจอกลางนะผมพยายามทำไล่จากจอซ้ายไป พอซ้ายได้ปุ๊บ กลางได้ปุ๊บ ไอเนี่ยลำบากสุด กลายเป็นว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห เอียงกระเท่เล่เลยระดับน้ำไม่ได้ครับ พอมันระดับน้ำไม่ได้ไอจอที่ปรับยากที่สุดคือตัวเนี้ยต้องปรับหา ก็เลย ปลดออกแล้วก็เน้นตรงกลางก่อนให้ได้ระดับ แล้วค่อยหาอะไรหนุนเอาตอนแรกกะว่าจะหาอะไรมาหนุนขานี่แหละ เพราะขาไอ้ฝั่งเนี้ยมันค่อนข้างตกเยอะ ระดับต่างกันประมาณเกือบเซนนะเอ้ยไม่ใช่เกือบเซนดิ เกือบสองเซน เกือบสองเซนเลยนะครับ ฝั่งเนี้ยจะตกเยอะกว่า เกือบสองเซน ซึ่งสองเซนนี้เยอะนะ ผมพยายาม ไปปลดไอ้แขนด้านหลังละ เพื่อจะดันมันขึ้นอีก ก็ ก็ช่วยได้หน่อยนึง ได้กลับมาเซนหนึ่งก็ยังก็ยังโอเคหน่อย อืม ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือเซตที่ผม จะต้องเล่นกับมันไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะอืม โอ้ลืมบอกไป มีเรื่องน่าเสียดายนิดนึง ตอนนี้เพื่อนๆมองเห็นอะไรไหม เนี่ยครับ ไอ้ใต้เลขเจ็ดเนี่ย ใต้เลขศูนย์เนี่ย จอผมเป็นรอย มากระแทกตรงเบสตอนยกเข้ามา โอ้เสียดาย แต่ถามว่ามัน มันเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะมองไปก็ไม่เห็นอะไรละ แต่ถ้าเราแบบทำเป็นจอดำขึ้นมาปุ๊บมันก็จะ เห็นชัดเจนเลยนะ อืม แต่ก็ถือว่า ไม่เสียหายอะไร ตอนแรกก็เซ็งอยู่ไป สักชั่วโมงนึงเอาไปเอามามันแค่ สองเค เออ จอไม่กี่ตังค์เอง เจ็ดแปดพันใช่ไหม <laughs> สุดท้ายแล้วก็ไม่ซื้อใหม่หรอก ใช้ไปอย่างเงี้ยครับ อีกจอหนึ่ง ที่ผมใช้อยู่ สี่สิบสอง นิ้วก็ ต้องถอดเก็บไปแล้วแหละ เหนื่อยเหลือเกินครับ บอกตรงๆ ผมใช้เวลาอยู่ สาม วันนะแต่ไม่ได้ทำตลอดทั้งวันนะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ หนักสุดก็ตรงปรับจอนี่แหละ ตอนแรกผม set up อยู่ด้านนอกบ้านไง แล้วกลับจะยกเข้ามาทีเดียว เข้าประตูบ้านผมไม่ได้ ประตูบ้านผมเมตรยี่ อันนี้ล่อไปเมตรห้าเมตรหกแล้วอะ ก็เลยต้องถอดแขนข้างหนึ่ง กลายเป็นว่าไอ้ที่เซตไว้ นอกบ้านก็คือจบเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือต้องมาเซตใหม่อีกในบ้าน อืม ก็เดี๋ยวเหลือแค่ระบบ stream แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะต้องตั้งมุมกล้องยังไงนี่เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ อาจจะต้องปรับตัวสักพักหนึ่งนะครับ ก็ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ เผื่อใครที่กำลังจะ ทำสามจอนะครับ ผมยังตอบไม่ได้นะว่ามันโอเคไหม แต่เรื่อง feeling เนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าขับแล้วสบายสุด สบายตาสบายใจ ขับแล้วได้เวลายังคุ้นชินกับจอเดียวที่เป็นจอใหญ่อยู่ แต่ถ้า ถ้าเอา feeling แล้วต้องอยู่กับมันจริงๆ ผมว่าไม่นานน่าจะ ปรับได้ ปรับสายตา ปรับ ปรับทุกอย่างเพื่อให้เข้ากับสามจอ ใครที่ เมารถง่ายหรืออะไรง่ายเนี่ย อาจจะไม่ชอบนะ <laughs> ผมเล่นสักพักหนึ่งก็มึนๆเหมือนกันนะ อารมณ์เหมือนกึ่งๆเราใส่ วี อาร์ กึ่งๆนะ กึ่งๆ แต่ไม่ได้ขนาด วี อาร์ จ๋าขนาดนั้น สมมติถ้า วี อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้เราประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วี อาร์ ก็น่าจะชินอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งมุมมองเนี่ยผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ผมดันไปชินมุมมองพวงมาลัยอะ แต่ตอนนี้พยายามจะปรับตัวแหละ คิดว่าไม่น่าจะนานครับ อ่ะ ลองดูเป็นแนวทางครับ ประมาณนี้นะฮะ ชุดนี้อัปเกรดไปอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทถ้วนๆเลยครับ ห้าหมื่น ถ้วนๆเลย เป๊ะพอดีเลย ช่วง อ่า Black Friday เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ห้าหมื่น บาทได้อะไรบ้าง จอสามจอ ตีไปประมาณ หมื่นแปดพัน ตัว bezel สองอัน ห้าพัน กว่า เกียร์ สามพัน กว่า ตัวคลัสอีก สามพัน กว่า อ่ะฮะ เฟรม stand สามจอ ตัวนี้หมื่นหนึ่ง ส่วนตัว อ่า stand จอที่สี่ อีก สี่พัน กว่าบาท อะไรอีกที่ผมจัดมาเนี่ย รวมๆกันแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาท หรือเปล่า ห้าหมื่น พอดีแหละ ห้าหมื่น พอดี อ่า ก็เหลือแค่จัดสายไฟเนาะ เก็บนิดหน่อยก็พอละ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับทุกท่าน บ๊ายบาย